สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับบ่าวเฒ่าพามาตามปู่สี่สิบครับพี่น้องตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่สี่สิบครับผมครับถามมาเบิงมาฟังน้ำกันเด้อครับท่านผู้ชมครับปู่เพิ่นจะวงกลมให้บนล่างเนาะพี่น้องครับเด่นให้ตัวใดคู่ใดอย่าพลาดเด้อครับผมครับเอาครับไปฟังไปชมน้ำกันครับ ว่า มาจากทางไหนเนาะครับผม
บึงกาฬจ้า
มาจากบึงกาฬนะครับเนาะ
มาจากบึงกาฬครับ
ครับ โอ้ครับ มาจากบึงกาฬเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับผม
มาเปิดดวงน้ำปูสี่ศูนย์
โอ้มาเปิดดวงนะครับเนาะ
มาเทือที่สามแล้วนี่
มาสมาเทือที่สามแล้ว <laughs> ครับอ่า
มาเทือที่สามแล้วนี่
ครับอืมพอดีครับ มาเอาแนวทางน้ำปูน้ำมันมาพ่อ
ครับ
จ้า
อ่า
แนวทางลำปูนะ
<laughs> ครับ มื้อนี้ปูว่าจะวงกลมเลยที่ครับพ่อ
ว่าครับ
จ้า
ครับ
แต่ว่ามาถึงมือเพนวงกลมเลย
ครับเอาครับจังไปฟังไปชมน้ำกันครับผมครับปู
เจ็ดสาม
ค่ะ
วงกลมแล้ว
ครับวงกลมแล้วนะปู
อั้นเลย
ครับ
เจ็ดสามเอามันสิบ่
เอา ครับ
แต่ว่าเขาแต่
ออกตัวคุณขา
อ่าท่านผู้ชมครับ
พระเจ้าบอกว่าอั้น
ปูวงกลมแล้วครับผมบนล่างครับ
ว่าบ่อั้น
อย่าพลาดครับผม
พระเจ้าเจ้าอัดเลข
ครับ ชุดเต็มบนกะให้เต็มชุดแล้วมั้งครับปู
เต็มสุดเลยนะ
เต็มชุดเลย
เต็มชุด
ครับ
หลักสิบมันก็
เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้วันออกศูนย์เก้าว่าแม่นบ่บาดนี้คือเก้าศูนย์บาดนี้
ตามนั้น
จ้า
<laughs>
เออ
ออกออกตัวเดิมก็ได้
ตีลังกา
โอ
ครับปู
ของบ่มีหากเนาะ
้
โอ
อืม อ้อกได้ทุกอย่างกองสลากคือ
ครับ
เป็น
ไม่มีอัน
เห็นบ่ออกแล้ว
แนวทาง
ส่วนบน
ออกแล้วออกแล้วออกอีกอยู่ในเลขตัวเก่าก็ยังฮอดบ่ฮอดบ่
ครับปู
ส่วน
ฮอดกลับ
เพิ่งเพิ่งสังเกต
บนนี่
ปีนั้นสิบห้าแล้วก็สิบห้าอีกตัวงวด
เห็นบ่มันออกแปดสามสามแปดหั่นเอาว่าสามแปดแปดสามมันออกแล้วบ่ซื้อแล้วฟาดออกสามแปดอีก
เพิ่งสังเกต เออ แมนแมน อ๋ออันนี้บนอันนี้บนบนของปูเพิ่นให้ ข้างบนตรงๆไม่ต้องกลับ
บนเลขเลขวิ่งเข้าวิ่งเฉพาะ หลักสิบหน่วย
ครับปู
สิบหน่วย
ห้าแปดเก้านะงวดที่ห้าสิบ
ห้าแปดเก้า
ครับ
อันที่เขาลงไปแล้ว
ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
หลักสิบบนเนาะปู ห้าแปดเก้าครับเฉพาะบนครับหลักสิบครับ
เฉพาะบน ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
ไอ้น้อง
ครับ
เป็นหยังมันก็ติด
อืม
เบิ่งเด้อมันมันเป็นหยัง
อ๋อกระติกตัวมันมีเก่า
ว่าแม่มันก็มีแค่จังสี
อืมเอามีเก่าเนาะมีมีมีเก้า
แต่เลขเจ้ายังบ่เสียยังอยู่ใกล้ๆอีกวัดอยู่ตัว
ครับปู
อันนี้เลข
ให้เว้าสุดซะก่อนนะ
บนงวดที่ห้าสิบของปูเพิ่นเนาะห้าแปดเก้า
วิ่งวิ่งเฉพาะวิ่งเฉพาะหลักสิบหน่วย
มันสิออกที่ห้าสิบเดี๋ยวงวด
ครับ
เฉพาะหลักสิบหน่วยเด้อพี่น้องห้าแปด
ก่อนนี่เพิ่นว่า งวดที่สี่สิบ
อันนี้คือ
เก้า
สองบอกงวดก่อนนี่ยังออก
ตัว
งวดที่ห้า
เซ้ยเนาะ
บาเขาได้
สิบ เพิ่นก็เจาะให้เรียบร้อย
จับคู่ให้ จับคู่ให้
ครับปู
สิเป็นสี่
ตรงตรงแขนแขนเลยพี่น้องเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าแปดเก้ามาตัวเห็นป่ะ
ครับ
เขาก็เลยออกแปดยกแปดออก
ครับ
นี่นะ
เหลือหากับเก้า
โมเมนต์เอาออกเลยดิ
ครับปู ครับ
เอาปงไว้ด้วยกัน <laughs> เฮาเฮายกตะเก้ากับหา
ครับ
คือเด่นเก้า
มาใส่ ส่วนหลักหลักหน่วยมันก็ศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งแปดเก้าคือ
งวดที่สามสิบเก้า
ครับปู
ศูนย์หนึ่งแปดเก้างวดที่สามสิบเก้า
ครับ
ส่วนเก้ากับห้างวดที่ห้าสิบ
ครับปู
นี่แหละจับจับคู่แล้วได้ได้ได้แบบนี้
ได้แปดคูนะปูเนาะ
แมน
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้า
หม้อหม้อหุงข้าวเขาไปอุ่นเนาะ
ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ไม่ใช่
งวดนี้คือวงกลมหลาย
หม้อหุงข้าวอุ่น
เฮาเฮายกแปด
ตัวปู ครับ
อัน ยกแปดไว้ด้วยกันนะ
ครับปู
เฮาเอาแต่สองตัวออกมา
ครับ
ว่าไปอุ่นดอก
อืม
อุ่นอยู่วะ
อุ่นแล้วเนาะมันร้อนเนาะ
อันนี้คือเต็ม เฮามาจับคู่กับหลักหน่วยมัน
ครับ
ศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ยังมันร้อนอยู่บ่
ศูนย์หนึ่งแปดเก้าเอา
แล้ว
เอาห้ากับเก้า
นั่นเสียบน้ำเจ้า
บ่เป็นหยังบ่ไหม
ครับปู
เสียบบ่กดเนาะมันจะเป็นหยังเสียบ
อืม
เสียบ
ละล่า
เป็นงวดที่สามสิบเก้า
กดบ่มันมันอันร้อนมันก็ดีขึ้นมันสุกแล้ว
ตัวนี้มันมันงวดที่สามสิบเก้านะ
อุ่นได้ล่ะ อุ่นละล่าเนาะเสียบก็ต้องกดกด
ครับปู โอ
กด
กด้รถกดลงหัน
ครับ
กดรถมันร้อนมันก็
โอ้
ตรงตรง
อุ่นเออ
เลขถูกใจเลยเนาะ
ถ้าตรงตรงถ้าเดินต่อเนี่ย
ครับปู
มันจะเป็นยังไง
มันมา
คันเฮาสิวิ่งเฮาก็
ครับ
ร้อนมันก็ดี
ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
อ่า
นั่นล่ะ
ห้าแปด
ถูกใจแต่
ตัว
เก้า
เก้าเก้าจะบ่ได้กลับยาก
สิบหน่วย เฮาตัวนี้
บ้าได้ปีนได้ปู
ส่วนล่าง
ปีนมันบ่กด
ครับ
บ่มีหกของเพิ่นของเพิ่นมีเก้า
ส่วนล่างเฮา เฮาวิ่งเอาวิ่งไว
หกจะได้หกสามยังมี
เก่าคือเก่า
สามกับเจ็ดเนาะ
เมียนอยู่เข้ามา
ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบยาย
ครับปู
อันนี้เฮาจับคู่ได้ได้แปดคู่คือกัน
มาตัวหนึ่ง เพิ่นจับได้เก้าเก้า
ครับ
แต่ว่าเฮาก็คัดออกให้
เก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ให้มันเบาลงตัวเน้นมันคือจังตัวขีดแดงตั้งแต่
ข้างล่างเพิ่นก็เน้นศูนย์สาม
ครับปู
เฮาเน้น
วงกลมศูนย์สามตัวเดียว
เพิ่นวงกลมศูนย์สาม
แม่นเฮาเน้นแล้วนี่
ครับปู
เน้นศูนย์สามหกสามตัวนี้ก็บ่อยากออกดอกเจ็ดสามดัง
ครับ
ตัวนี้ก็บ่อยากออกดอกเฮาก็มีแต่จังซี่
ศูนย์สามหกสามแต่วงกลมที่ศูนย์สาม
สามกับหกสามเนาะ
ครับปู
เอาแต่แนวทางดีๆเด่นๆของปูเนาะ
อืม
งวดที่สามสิบห้า
มารวยไปด้วยกันเด้อพี่น้อง
ครับ
ลุกขึ้น
ถ้าเดินต่อ สามสิบสี่งวดรวด
ครับ
งวดที่สามสิบห้าเนาะ
แต่ว่า ตัวที่มันเดินงวดที่สี่งวดที่สี่สิบสองงวดใดเนาะเฮาปงไว้ด้วยกัน
ครับปู
มันหลุดมันหลุดคือเฮาพักไว้
มารวยไปด้วยกันเด้
ครับ
เฮาก็มาไต่ระดับใหม่
อพี่น้อง แคปเอา
คือสูตรนี่
แนวทางของปูสี่ศูนย์เพิ่นลางแขนแขนบนแขนแขนรวด
ครับ
มันก็มา มาแบบนี้
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ ชุดล่างที่หลักที่ปูให้คือเจ็ดเจ็ดหลักสิบ
ปู
เฮาเบางวดที่สี่สิบสามงวดที่สี่สิบสามเฮาเบามาเพราะว่าหลุดงวดงวดที่ผ่านมานะ
สามหลักหน่วย ครับปู ครับ
นั่นล่ะ เฮาเน้นที่ห้ากับหกหลักหน่วยมันหลุด
ครับ
ส่วนบนเฮาเน้นศูนย์ ศูนย์หลักสิบเม็ดเดียวมา
ครับ
นะ มันผลลงลางเฮาก็เลยมาไต่ระดับใหม่
ครับปู
เอาสูตรนี้ใหม่
ส่วนบางยาเลยเนาะบนลงลางลางขึ้น
อันนี้เฮางวดที่
สูตรล่าสุด
บนเนาะ
ที่สามสิบแปด
ของปูสี่ศูนย์เนาะพี่น้องแคปเอาเด้อ
โอ้สามสิบเก้าสามสิบแปดงวดรวด นะ
ชอบตัวใด
ครับ
เฉพาะหลักหน่วยมัน
ก็เฝ้าไปหากันอ่าสำหรับผู้ที่ชอบเท่านั้นเนาะ
ตัวเก้า ห้าแปดนี่
ก็เป็นแนวทางดีๆมาฝาก
มันเดินงวดที่ห้าสิบ
เอฟ ซี
ครับ
ให้ได้รวยเรามารวยไปด้วยกันเฮงๆรวยๆเด้อ
ปู และเจ็ดศูนย์สี่สามหนึ่งสามนี่ตัดออกบ่ค่ะ
ตัดออก
โอ้ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ตัดให้มันออกเด้ตัดถิ่ม
ตัดถิ่มเลย
ตัดทิ้ง
มันหลายตัว
<laughs> ค่ะ
ต้องกลับ
<laughs> ครับชุดบนนี้วงกลมให้ซีซีคูเลยป่ะครับปู
มันมันเน้นสี่คู่คันแม่นเฮาปล่อยเฮาก็สิปล่อยสี่คู่นะอันนี้เฮาเดี๋ยวก็ถามว่าสูตรเต็มคือเก่า
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
แม่นบ่ ตามใจมัก แต่ว่าผู้ผู้ผู้วิเคราะห์ออกมามันสิวิเคราะห์ได้ส่ำนี้
ครับ
ที่ว่าเน้นสุดๆก็คือตัวนี้
อืม
อืมครับ
เน้นสุดๆก็คือเก้าเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ แม่น
ค่ะ
มันจะมาแรงถ้าตัวนี้ลดมันก็จะมาจังซี่ล่ะ
ครับปู
ค่ะ
ครับ
สามสิบแปดงวดรวดมันสิออกแต่ในวงกลมนี่
ครับ
ลางงวดมันก็ได้
ทาง
ห้าคู่ลางงวดมันก็ได้สองคู่จังซี่นะ
เลข ศูนย์ช่วง
ตัวที่มันเน้น
ครับปู
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ในในสามสิบแปดงวด
วงกลมให้ไป
อืม
งวดนี้มันมันก็มาเด่นที่
ล่างวงกลมศูนย์สาม
สี่ตัวนี้
ครับ
ตัวรอง
คือหลักหน่วยนี่มันเด่นหลักหน่วยนะศูนย์กับหนึ่งจังซี่นะ
สาม บนวงกลมที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งมันเด่นแต่ว่า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้ากับเก้า มันก็เด่นของมัน
ครับปู
เขาก็เลยมาจับคู่กันสิได้สี่คู่
ครับ อืม
สองสองสี่
ศูนย์ศูนย์เก้ากับสามเก้าเป็นตัวกัน บ่ค่ะ
ตัวตัดออกตัวเต็มมัน
โอ้ตัดออก
ตัดออกไปแล้ว
ค่ะ
บ่บ่ไม่เกี่ยวน้ำมูล
ปูไปเน้นที่เก้าศูนย์ครับเน้นที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งได้ครับผม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งที่เราเน้นไว้
ครับ ครับหาศูนย์
ค่ะ
คือคือคือสี่คู่นี่แหละ
หาหนึ่ง ครับปู
ในสี่คู่นี่
ครับผม
คันแม่นเราปล่อยเราก็ปล่อยสี่คู่แต่ว่าเราเดี๋ยวก็ถามหาสูตรเต็ม
ครับ
ที่แน่ๆเต็มจังซี่นี่ เข้ามาสามสิบแปดงวดรวด
ครับ
สูตรเต็มงวด
เพราะว่าตัวนี้เฮาเฮาก็รู้จักสูตรแล้วว่าเฮาปล่อยลงไปแล้วสูตรมัน
สามสิบแปดแล้วงวดนี้งวดที่สามสิบเก้า
ครับผม
บ่แม่นว่าบ่ได้ปล่อยลงไปเด้ปล่อยแต่งวดก่อนพู้น
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
สองงวดแล้วสามงวดนี่งวดที่สาม สูตรห้าแปดเก้ามาตัว
ครับ
ค่ะ
มันเฮาเลยมาคัดเอาแปดออก เอาแปดออกตรงไว้ เอาแต่สองตัวเนี่ยขึ้นมามันเด่นมันมันส้นห้ากับเก้า
ครับ
นะ เมื่อเฮามาเทียบใส่กับตัวนี้
หาก็เก้างวดที่ห้าสิบ ห้ากับเก้างวดที่ห้าสิบเนาะต้นเด็กเด่นปู วันนี้ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ชัดเจนตามนั้น
ครับปู
ตามนี้
อืม
พิจารณา
ข้างล่างกับเพิ่นก็วงกลมให้ศูนย์สาม
เพียงแนวทางเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ใส่สติดี
ครับ
ค่ะ
เอาครับ
ๆ สูตรมันมีเขามีหลุด
ครับ ปูวงกลมให้เลยครับผม
เฮาเฮาเพียงวัดดวง
ครับแคปเอาครับท่านผู้ชมครับบนล่างครับล่างปูวงกลมที่ศูนย์สามครับผมครับชุดเต็มครับ เน้นศูนย์สามวงกลมศูนย์สาม หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งตัวร่องครับผมปูตัดหนึ่งสาม สี่สาม เจ็ดศูนย์ออกครับผมชุดบนครับชุดเต็มแปดคูเด้อครับผมเน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ครับ นี่ครับแคปเอาครับ ตัวเน้นๆคือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งดีครับปู
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับจะมาตัวเก่าปู
<laughs> ตัวเก้าได้
<laughs> ตัวเก่าได้ ครับ
อันนี้บน อันนี้บน อันนั้นล่างอันนี้บน
<laughs> อ่า
อันนั้นล่าง
ครับอาจจะขึ้นมาบนมาครับปู
อ่า อันนี้บน
ครับ
เฮาเฮาเฮ็ดตามสูตร
บนตรงๆตามสูตรเนาะ
ครับ
ออกมาแบบนี้
ปูเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ
และชอบคู่ใด มากที่สุดปู
คู่ที่ชอบที่สุดก็คือ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะปูเพิ่น
ครับ
แต่ว่าเฮาก็
มักเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
รอเบิ่งสุดๆท้ายของมันกัน
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
<laughs> มันสิมี
ครับ
อ่า
โค้งสุดๆของมันอยู่
ค่ะ
ครับผม
เก้า
สิมีโค้งสุดๆอีกเมื่อใดค่ะปู่
ปูเพิ่นมัก
ก็เบิ่งว่า
ฟันให้เลย เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อันนี้ว่าโค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่
ค่ะ
แต่อาจจะมีโค้งสุดๆอีกมาปู
<laughs> มีโค้งสุดๆอีก
เอาครับท่านผู้ชมครับแคปออเดอร์ครับผมครับก็ตามนี้เนาะครับเนาะครับปูวงกลมให้แล้วครับล่างบนพิจารณาเบิ่งเอาครับผมคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้ครับ
กันเนาะ มีโชโชคดี
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับดูแลสุขภาพครับ
รวยรวยรว ย
เงินไหลน่องท่องไหลเข้าสู่คนครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ